มาพบกันในคลิปนี้นะคะกระซิบบอกเล่าแนะนำให้ชมกับรถกระบะสวยๆค่ะ เป็นรถกระบะตัวสูงนะคะ คันนี้เชื่อไหม ราคาเพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ราคาน่าใช้เลยทีเดียวค่ะทุกท่าน รถทรงสวยตัวสูงด้วยนะคะ Mitsubishi Triton Plus ค่ะ สองจุดห้า ดีเซลนะคะ มีเทอร์โบค่ะ อัตราการเร่งดีและเครื่องยนต์ก็ประหยัด ยกสูงแท้นะคะ ปี สองพันสิบสอง ค่ะ รถกระบะดีเซลสวยๆ คันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงค่ะทุกท่าน เครื่องเดิมๆแน่นๆ แห้งๆ ไม่ไอ ไม่เยิ้มนะคะ สีสันดูดี พร้อมใช้งานได้ในทันทีเลยค่ะ ภายในก็สวยสะอาดนะคะ แอร์เย็นฉ่ำ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบ เกียร์เปลี่ยนครบทุกเกียร์ เฟืองท้ายไม่หอน และเปลี่ยนถ่ายของเหลวเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ช่วงล่างก็ไม่มีดังนะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สนใจติดต่อนัดดูรถติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป หรืออยากผ่อนลองทักเข้าไปคุยกันได้นะคะ ฟรีดาวน์ออกรถไม่ต้องใช้เงินค่ะ แต่เงื่อนไขทั้งหมดก็ต้องขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าและรายละเอียดอื่นๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ